เออถ้าพูดถึงตัวของธีมของงบบจในช่วงของไตรมาสสามเนี่ยนอกเหนือจากแบงก์เนี่ยกลุ่มอื่นๆที่ดูแล้วเอ่อน่ามีความน่าสนใจแล้วก็ที่ผ่านมาราคาอาจจะไม่สอดรับกับในแง่ของผลประกอบการนี่มีกลุ่มไหนบ้างครับ
จริงๆในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่ามาตลอดนะครับ
อือฮึครับ
เอ่อแล้วก็ตัวกลุ่มส่งออกที่ผ่านมาก็เริ่มได้รับผลกระทบจากเรื่องของมาตรการภาษี
อือฮึ
ของทรัมป์เนี่ยมาโดยตลอดเอ่อในช่วงหลังจากนี้เนี่ยเราคิดว่าถ้าในกลุ่มของตัว ส่งออกเนี่ย
อือฮึ
อาจจะเริ่มกลับมาพลิกฟื้นได้นะครับถึงแม้ว่าไตรมาสสามอาจจะยัง ไม่ได้โดดเด่นมากนะครับตัวที่โดดเด่นเนี่ยจะเป็นตัว
อือฮึ
พวกไก่นะครับ ซี เอฟ พีที
อือฮึ
เนี่ยแนวโน้มก็ยังดีนะครับหรือว่าตัว ที ยู นะครับก็คือ Outlook เนี่ยอาจจะมีช่วงผ่านจุดที่ เลวร้ายไปในระดับหนึ่งนะครับ
อือฮึ เอ่อกลุ่มอื่นๆนะครับที่เอ่ออย่างกลุ่มไฟฟ้าหรือว่ากลุ่มอื่นๆพวกเนี้ยมันมีพัฒนาการในเชิงบวกอย่างไรบ้างไหมครับ
กลุ่มไฟฟ้าเนี่ยมีโอกาสได้ประโยชน์จากตัวในเรื่องของตัว Direct พี พี เอ ที่จะให้พวก Data Center นะครับอันนี้ก็เป็นธีมที่เล่นกันนะครับก็อาจจะมีแรงหนุนนะครับในขณะที่ประเด็นเรื่องค่าครองชีพเนี่ย
อือฮึ ครับ อือฮึ
เราคิดว่าการลดลงของค่าไฟเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มากนะครับก็คือถ้าเต็มที่ก็อาจจะลดลง
อือฮึ
ลงมาสักสี่ตังค์นะครับจากสามบาทเก้าสิบเนี่ยเก้าสิบสี่ก็อาจจะเหลือแค่สามบาทเก้าสิบ
ครับ อือฮึ
เดี๋ยวก็ติดตามรอดู Action Plan ของกระทรวงพลังงานในวันนี้ว่าจะมีรายละเอียดในส่วนนี้ยังไงนะครับถ้าออกมาแล้วเนี่ย
อือฮึ ครับ
ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อกลุ่มโรงไฟฟ้ามากนักเนี่ยก็อาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาได้บ้างนะครับแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของการกินกำไรในส่วนของตัว Direct พี พี เอ ครับผม
อือฮึ
สลับมาดูกันที่ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้นะครับรวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุนเดี๋ยวเราจะไปสนทนานะครับกับทางคุณพงศ์ภัทรสิริพิพัฒน์นักกลยุทธ์การลงทุนจาก
ครับ
Research Department ของ Innovest InnovestX นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทหลักทรัพย์ในกลุ่มของ SCBX นั่นเองสวัสดีครับคุณพงศ์ภัทรครับ
สวัสดีครับคุณสุภชัยคุณบุรพาครับผม
ครับสวัสดีครับ
ดูบรรยากาศการซื้อขายของหุ้นไทยเช้านี้เป็นยังไงครับ
ก็ภาพโดยรวมเนี่ยก็อาจจะมีช่วง ชะลอการลงบ้างนิดหน่อยแต่ภาพหลักเนี่ยยังอาจจะมีความเสี่ยง
อือฮึ
ของการอ่อนตัวลง
อือฮึ
ในรายสัปดาห์นะครับเพราะว่า อย่างสัปดาห์ก่อนเนี่ยเราก็เห็นการหลุดต่ำกว่าหนึ่งสองเจ็ดศูนย์นะครับลงไปโลแถวๆหนึ่งสองหกหกแต่สุดท้ายเนี่ยมีช่วง
ครับ
rebound ขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ย
อืม
การ rebound เนี่ยไม่พ้น หนึ่งพันสามร้อย ก่อนหน้านี้นะครับที่ผ่านมา
อือฮึ ครับ
แล้ว ถ้า ในช่วงกลับมาอ่อนตัวลงหลุดต่ำกว่า หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ หนึ่งสองหกหก อีกเนี่ย
อืม
ต้องระมัดระวังว่าอาจจะเป็นลักษณะของการกลับมาแกว่งตัวลงได้ครับผม
อืมก็คือเอาง่ายๆคืออย่าให้ภาพมันซ้ำรอยกับด้วยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถูกป่ะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะมันจะเปลี่ยนไปได้ถูกป่ะฮะตรงนี้
ใช่ครับเพราะว่าคือถ้าพูดง่ายๆคือคราวที่แล้วเนี่ยหนึ่งสองเจ็ดศูนย์เนี่ย
อืม อืม
มัน ลงมาแล้วก็
อืม
rebound ได้ไปละใช้ไปครั้งหนึ่งละแล้ว rebound เนี่ยยังไม่สามารถทำ
ครับ
new high ได้
อืม
นะครับการปรับตัวขึ้นเนี่ยไม่พ้น หนึ่งพันสามร้อย
อืม
สัปดาห์แล้วก็ท้ายสัปดาห์เนี่ยเมื่อวานนี้อ่อนตัวลงมาอีกนะครับพออ่อนตัวลงมาเนี่ย
อืม
ก็ลงมาเริ่มใกล้ๆหนึ่งสองเจ็ดศูนย์อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพเนี่ยถ้ามีการ
อืม อืม
ปรับตัวลงแล้วหลุดต่ำกว่าเนี่ย
อืม
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ หนึ่งสองหกหกเนี่ย
อืม
อาจจะเห็นภาพของการ กลับมา
ครับ
ปรับตัวลงได้นะครับผม
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากปัจจัยแวดล้อมนะครับเอ่ออย่างปัจจัยภายนอกอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องของเอ่อปัญหาเรื่องภูมิรัฐศาสตร์มีเรื่องของสงครามระหว่างสหรัฐกับจีนมีเรื่องของแบงก์ของสหรัฐอเมริกาอะไรต่างๆที่เป็นผลกระทบในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นแรงกดดันในแง่ของตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นของโลกและของไทยด้วยสัปดาห์นี้มันมีปัจจัยอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ก็สัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัว เรื่องของตัวเริ่มใกล้ๆประกาศผลประกอบการออกมาแล้วนะครับแล้วก็
อือฮึครับ
ในเรื่องของตัวแบงก์ในสหรัฐเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย
อือฮึ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของการ ทุจริตกันแต่ต้องติดตามดูว่า มันจะสะท้อนในส่วนของตัวเศรษฐกิจสหรัฐโดยเฉพาะในส่วนของตัว ภาครายย่อยหรือตัว เอส เอ็ม อี เนี่ยที่มันอ่อนแรงลงหรือเปล่านะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขากังวลกันว่า
อืมครับ
พอมีสองแบงค์เนี่ยมีปัญหาเนี่ยมันก็จะทำให้
อือฮึ
อาจจะสะท้อนว่าเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มอ่อนแรงจากเรื่องของตัว ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมที่อาจจะชะลอตัวลงนะครับที่เราเห็นตัวเลขการจ้างงานก็ลดลงนะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ในส่วนของตัวการขึ้นภาษีนำเข้าเนี่ยก็จะทยอยมีผลนะครับเพราะฉะนั้นภาพโดยรวมเนี่ยอันนี้ประเด็นในเรื่องของตัว
อืม
ความเสี่ยงของกลุ่มธนาคารเนี่ยก็ต้องติดตามดูว่าจะยังเริ่มมีเข้ามาต่อเนื่องหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นประเด็นในส่วนของตัว
อือฮึ
แบงก์ของตัวสหรัฐแล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐนะครับ ประเด็นเรื่องของตัวผลประกอบการเนี่ย ก็ส่วนใหญ่เนี่ยออกมาค่อนข้างดีนะครับแต่
อือฮึ
จะต้องระมัดระวังว่าราคาก็ตอบสนองเชิงบวกไปในระดับหนึ่งในฝั่งของตัวปัจจัยภายนอกนะครับ
ครับ อืม อืมครับครับ
ครับ
ครับเอ้ยถ้าดูในแง่ของผลประกอบการอย่างโอเควันเนี้ยมันจะมีแบงก์ออกมาแล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันเอ่อสุดท้ายของกลุ่มแบงก์ด้วยนะฮะเท่าที่ดิวออกมาอย่างล่าสุดกรณีของทิสโก้ก็ดูเหมือนเอ่อในแง่ของผลประกอบการโดยเฉพาะเรื่องของ เอ็น พี แอล ดูเหมือนจะดูดีกว่าที่คาดการไว้ด้วยเนี่ยเอ่อถ้าดูจากตรงนี้แบงก์เนี่ยเอ่อดูแล้วสัปดาห์นี้เป็นไงครับ
คือแบงค์เนี่ยมีช่วงต้องบอกว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมีช่วงพักตัวมาระดับหนึ่ง สอง สามสัปดาห์ก่อนนะครับเพราะว่ามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของตัวการลดดอกเบี้ยแล้วทำให้นิมลงซึ่งแบงค์เนี่ยมีการ พักฐานมาระดับหนึ่งแต่ในช่วงสั้นเนี่ย
ครับ
พอเวลาผลประกอบการออกมาเนี่ย ถ้าไม่ได้แย่เกินไปนะครับก็อาจจะเริ่มมีแรงซื้อเข้ามาอีกเพราะแบงค์เนี่ยมีการ
อืม
จบซีซั่นของเรื่องของตัวการจ่ายปันผลระหว่างกาลไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเริ่มมีช่วงอ่อนตัวลงมาคนก็จะเริ่มทยอยสะสมในระยะกลางระยะยาวใหม่ในส่วนของตัวปันผลที่จะรอไปในช่วงของ
ครับ
ต้นปีหน้านะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของแบงก์เนี่ยจริงๆแน่นอนว่าเรื่องของตัวนิมเนี่ยก็ ตลาดก็รับรู้ไปในระดับหนึ่งในขณะที่การลดดอกเบี้ยเนี่ยจริงๆอาจจะได้แรงหนุนในเรื่องของตัวกำไรในส่วนของตัวการลงทุนของธนาคารถ้าดอกเบี้ยลดลงเนี่ยพวกตราสารหนี้ของเขาในพอร์ตเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมาเป็นกำไรนะครับแล้วก็
อืม
ตอนนี้เนี่ย บางตัวอาจจะได้กำไรจากเรื่องของตัวการบินไทยนะครับในพอร์ตนะครับซึ่งอย่างตัวการบินไทยเนี่ย
อืม
อ่าอย่างตัวการบินไทยเนี่ยที่เข้ามาเทรดนะครับแล้วก็อาจจะทำให้หุ้นในกลุ่มธนาคารหลายตัวมีกำไรสูงนะครับอย่างเช่นตัว
อืม
เค ที บี เนี่ย
อืม
มีโอกาสที่จะมีกำไรจากเงินลงทุนเนี่ย ค่อนข้างสูงนะครับในระดับหมื่นกว่าล้านนะครับก็คิดเป็นประมาณสักบาทหนึ่งต่อหุ้นนะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ช่วยหนุนจิตวิทยาในช่วงสั้นๆนะครับแต่โดยในระยะกลางเนี่ย
ครับ อืม อืม ครับ
ตัวกลุ่มแบงก์เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจในระยะกลางและยาวอยู่แล้วเพราะว่าซื้อขายที่ ต่ำกว่า book นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด
อืม
เท่า book นะครับในขณะที่ปันผลเนี่ยอยู่ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นลักษณะของการลงทุนใน long term ครับผม
อืมนะครับเออถ้าพูดถึงตัวของธีมของงบบจในช่วงของไตรมาสสามเนี่ยนอกเหนือจากแบงก์เนี่ยกลุ่มอื่นๆที่ดูแล้วเอ่อน่ามีความน่าสนใจแล้วก็ที่ผ่านมาราคาอาจจะไม่สอดรับกับในแง่ของผลประกอบการนี่มีกลุ่มไหนบ้างครับ
จริงๆในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่ามาตลอดนะครับ
อืมครับ
เอ่อแล้วก็ตัวกลุ่มส่งออกที่ผ่านมาก็เริ่มได้รับผลกระทบจากเรื่องของมาตรการภาษี
อืม
ของทรัมป์เนี่ยมาโดยตลอดเอ่อในช่วงหลังจากนี้เนี่ยเราคิดว่าถ้าในกลุ่มของตัว ส่งออกเนี่ย
อืม
อาจจะเริ่มกลับมาพลิกฟื้นได้นะครับถึงแม้ว่าไตรมาสสามอาจจะยัง ไม่ได้โดดเด่นมากนะครับตัวที่โดดเด่นเนี่ยจะเป็นตัว
อืม
พวกไก่นะครับ ซี เอฟ พีที
อืม
เนี่ยแนวโน้มก็ยังดีนะครับหรือว่าตัว ที ยู นะครับก็คือ Outlook เนี่ยอาจจะมีช่วงผ่านจุดที่ เลวร้ายไปในระดับหนึ่ง
อือฮึครับอืมอืมอันนี้ก็ถ้าดูกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับส่งออกก็ดูเหมือนจะสองหุ้นเนี่ยกลุ่มอื่นๆนะครับที่อย่างกลุ่มไฟฟ้าหรือว่ากลุ่มอื่นๆพวกนี้มันมีพัฒนาการในเชิงบวกอย่างไรบ้างไหมครับ
นะครับ กลุ่มไฟฟ้าเนี่ยมีโอกาสได้ประโยชน์จากตัวในเรื่องของตัว Direct พี พี เอ ที่จะให้พวก Data Center นะครับ
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นธีมที่เล่นกันนะครับก็อาจจะมีแรงหนุนนะครับ
ครับ
ในขณะที่ประเด็นเรื่องค่าครองชีพเนี่ย
อือฮึ
เราคิดว่าการลดลงของค่าไฟเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มากนะครับ ก็คือถ้าเต็มที่ก็อาจจะลดลง
อือฮึ
ลงมาสักสี่ตังค์นะครับจากสามบาทเก้าสิบเนี่ยเก้าสิบสี่ก็อาจจะเหลือแค่สามบาทเก้าสิบ
ครับ อือฮึ
เดี๋ยวก็ติดตามรอดู Action Plan ของกระทรวงพลังงานในวันนี้ว่าจะมีรายละเอียดในส่วนนี้ยังไงนะครับถ้าออกมาแล้วเนี่ย
อือฮึ ครับ
ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อกลุ่มโรงไฟฟ้ามากนักเนี่ยก็อาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาได้บ้างนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรในส่วนของตัว Direct พี พี เอ ครับผม
อืมอืมนะครับอันนี้ก็ในกลุ่มไฟฟ้านะครับเอาเป็นแง่ของการเก็งกำไรบ้างฮะสัปดาห์นี้ถ้าเป็นเชิงในข้อของในแง่ของการเก็งกำไรนะฮะมีหุ้นกลุ่มไหนรายตัวไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
ก็จริงๆ เรื่องของการเก็งกำไรสั้นเนี่ยก็คงอาจจะโรงไฟฟ้าเนี่ยอาจจะได้นะครับเพราะว่าวันนี้จะมีในส่วนของตัวครม.เศรษฐกิจนะครับที่มีการประชุมในส่วนของตัว
อือฮึ
Action Plan ของกระทรวงพลังงานเสนอนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอันแรกนะครับ
ครับ
ในส่วนของตัว ที่อาจจะเป็นลักษณะของการรอเก็งกำไรนะครับก็จะมีอีกธีมหนึ่งนะครับในส่วนของตัว หุ้นที่อาจจะได้ประโยชน์ในกรณีที่สงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อือฮึ อืม
คือ ถ้าสมมติมี มีความตึงเครียดกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ
ตัวสินค้าที่อาจจะมีการ ส่งออกไปสหรัฐยากนะครับ
อือฮึ
อันนี้กรณีที่คือข่าวตอนนี้มันทรัมป์เนี่ยก็บอกว่าการขึ้นภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คงไม่สามารถทำได้ในระยะกลางระยะยาวอยู่แล้วนะครับ อันนี้มันเป็นปัจจัยหนุน
ครับ
แต่กรณีที่เกิดมีข่าวพวกนี้เข้ามาอีกเนี่ย คนจะกังวลว่า สินค้าจากจีนเนี่ยที่ส่งไปสหรัฐไม่ได้เนี่ยอาจจะกลับมาทุ่มตลาดในส่วนของตัวไทย
อืม
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นบวกกับตัวกลุ่มที่เป็นพวกคลังสินค้านะครับ อย่างเช่นพวก
อือฮึ
ดับเบิลยู เอช เอ เอฟ ที Lead อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ในกรณีนี้เนี่ยครับก็อาจจะได้ประโยชน์ในช่วง สั้นๆนะครับ อีกธีมหนึ่งนะครับก็เรื่องของตัวนโยบายสร้างรายได้ลดค่าครองชีพต่างๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นบวกในกลุ่มของตัวค้าส่งนะครับ
อือฮึ
จะเป็นตัว เอฟ ที Lead นะครับ อ่าโทษนะครับตัวค้าส่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวอ่า ซี พี เอ็กซ์ นะครับบีเจซี
อือฮึครับ
ครับผม
อืม ซี พี เอ็กซ์ แล้วก็ BJC นะครับอันนี้สอง สองหุ้นหลักๆในกลุ่มนี้นะครับ
ครับผม ซี พี ออล เนี่ยอาจจะได้ทางอ้อมในแง่ของการถือ ซี พี Axtra มาอีกทีนะครับแต่ภาพโดยรวมแล้วเนี่ย เรื่องคนละครึ่งพลัสอะไรวันนี้เนี่ยก็
ครับ
ที่มีการให้ลงทะเบียนสำหรับผู้ใช้วันนี้วันแรกเนี่ย
อือฮึ
ก็อาจจะมีแรงซื้อเข้ามาบ้างนะครับ
อือฮึ
คือธีมหลักๆเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
อาจจะเป็นนโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็อาจจะเป็นโหมโรงก่อนในช่วง
อือฮึ
ในช่วงที่เพิ่ง ฟอร์มครม.เสร็จเพิ่งมีรัฐบาลใหม่ๆนะครับแต่
ครับ
เอาเข้าจริงๆเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวในช่วงก่อนที่จะมีการยุบสภาในช่วงมกราเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าอาจจะมีนโยบาย อะไรที่กระตุ้นกำลังซื้อหรือนโยบาย
อือฮึ
ก่อนหาเสียงเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืมอืมอืม
อืมก็คือดูแล้วก่อนยุบสภาเนี่ยมันน่าจะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจว่าอย่างนั้นเถอะถูกต้องไหม
ถูกต้องครับก็อาจจะมีอะไรที่
เออ
น่าสนใจหรือมีอะไรสร้างสีสันให้ตลาดทุนอีกครั้งหนึ่งแต่สิ่งที่
ครับ
คาดหวังเนี่ยในส่วนของตัวตลาดหุ้นคาดหวังเนี่ยให้รอติดตามนะครับว่าจะมีนโยบายที่จะสนับสนุนเรื่องการลงทุนในฝั่งของตัวตลาดหุ้นเนี่ย
อือฮึ อือฮึ ครับ
มากน้อยขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวการยกเว้นภาษีเงินปันผล
อืม
นะครับสำหรับตัวการลงทุนระยะยาวนะครับหรือการให้ มาลงทุนทางตรงแทนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะผ่าน
อือฮึ
กองทุนต่างๆนะครับตัวทิซ่านะครับ
อืม
ครับ
ส่งเสริมให้มีการออมในตัวหุ้นมากขึ้นนะครับสำหรับรายบุคคลนะครับ ผมคิดว่าพวกมาตรการต่างๆพวกนี้เนี่ยก็จะเป็น เป็นโอกาสที่จะมีมาตรการที่ น่าจะมีผลต่อตลาดสูงถ้าเกิดขึ้นนะครับ
อือฮึ ครับอือฮึ
เดี๋ยวเราก็ต้องติดตามดูว่าในรอบสี่เดือนนี้เนี่ยจะมีมาตรการในส่วนนี้เนี่ยออกมามากน้อยขนาดไหนนะครับ
อืม
ถ้าออกมาในช่วง จังหวะเวลาที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ สามารถหนุนให้ทำให้มีเม็ดเงินเข้ามาได้เนี่ยมันก็จะช่วยสร้างเวลของตัว นักลงทุนไทยแล้วก็ตัว จี ดี พี ทางอ้อมได้อีกระดับหนึ่งนะครับ
อืมอืมครับ
อ่ะโอเคฮะวันนี้กราบขอบพระคุณฮะคุณพงษ์พัฒน์ครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพงศ์ภัทรสิริพิพัฒน์จาก SCBX นะครับ
อืมนะครับวันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าจะ rebound กลับมาได้หรือเปล่าในแง่ของหุ้นไทยเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยลงไปลึกเลยนะฮะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก นะฮะ
อืม
ก็ถ้าภาพนั้นกลับมาเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยสู้ดีในแง่ของทิศทางของตลาดหุ้นโดยรวมนะครับ
อ่ะแล้วหุ้นที่น่าสนใจ
ครับก็จะมีหลายกลุ่มด้วยกันนะฮะถ้าเป็นกลุ่มในแง่ของ แบงค์นะฮะอันนี้ก็จับตาดูนะครับเพราะว่ามันก็จะมีหลายแบงค์ที่น่าสนใจในแง่ของงบการเงินนะครับโดยเฉพาะ เค ที บี ที่อาจจะมีกำไรพิเศษกับกรณีของการบินไทยเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มส่งออกอันนี้ก็ เน้นในธีมของค่าเงินบาทแข็งนี่ก็อาจจะอยู่ที่ตัวของ จี เอฟ พี ที กับ ที ยู นะครับที่ดูแล้วน่าจะมีผลประกอบการที่โดดเด่นแล้วก็มีในกลุ่มของ ค้าปลีกและก็ค้าส่งนะครับเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ซี พี Extra กับ BJC นะครับแล้วก็มีเรื่องของ สงครามสหรัฐกับจีนนะครับ ดับเบิลยู เอช เอ ก็จะเป็นตัวเด่นเหมือนกันนะครับ